สวัสดีครับ มาดูต้น ฝรั่งขี้นกฝรั่งป่านะครับ บ้านผม ดกเกิน ดกมาก ทีนี้ ต้นใหญ่ เต็มต้นเลยครับ จนก้านมันจะหักแล้ว นี่ก็เพิ่งเก็บมา ได้วันละถุง เยอะไป น่าจะพันลูก หลายร้อยลูกอะครับ ข้างๆที่ว่า เก็บไม่หมดแล้วครับ พอห่อได้ พอได้ห่อ ฝรั่งป่า ฝรั่งขี้นกเกิดเองครับ กินตำฝรั่งเนี่ยแหละครับหรือว่า อะไรภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะตำบักซีดาอะไรครับ <laughs> เต็มไปหมด เดี๋ยวผมจะเก็บเก็บแล้วก็จะแจกครับจะแจกชาวบ้านไป ผมเยอะมากๆ <laughs> เอลซ่าเอลซ่า เฮ้ย come here อ๊บ <laughs> เก่ง นั่นแหละครับ